สบายดี อยู่กับช่องมนตาพากินพาม่วนเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาอัน มื้อนี้เฮาสิอันมาอันเฮ็ดเมนูอันคั่วเนาะ มื้อนี้สิมาคั่วหมี่พี่น้องดิ อุปกรณ์เฮาเนาะบ้านๆเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาคั่วหมี่พี่น้อง อันนี้คั่วคั่วหมี่ใส่ซี้นหมู อันนี้เป็นหมี่เนาะ อันนี้มันจะเป็นหมี่เส้นอัน เส้นอันร่อนนะนะ หมี่เส้นร่อนเด้อ คั่วใส่ผักกาดแล้วก็อ่า ผักเทียมเนาะ ผักเทียมผักเด่นเนาะ ดี โอเคเนาะ มาคั่วกันเลย สบายดี อยู่กับอยู่กับช่องมนตาพากินพาม่วนเนาะ มา มากินเด้อพี่น้อง หาเฮ็ดแล้วแล้ว มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ คั่วหมี่ลอ໋นใส่ซี้นหมูพี่น้อง และอันนี้ซี้นหมูเนาะ ซี้นหมูเยอะๆเนาะ แล้วก็ผักกาดพี่น้อง คั่วใส่ผักกาด มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง กินตอนสวยเนาะนี่เนาะ หิว หิวอีหลีเด้อ เอากินก่อนเด้อ มันมันยังร้อนอยู่เนาะ เป่าเนาะ อืม แซ่บ แซ่บที่สุดเลย คั่วเองเด้อพี่น้อง คั่วหมี่เอง หาหาก็คั่วแล้ว คั่วแล้วมากินเลยเนาะ ร้อนดีขนาด อืม ร้อนเด้อเป่าหน่อยหนึ่ง อืม อืม แดงๆนี่บ่แม่นอะเด้อใดมักเผ็ดอันนี้ อืม อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อยากกินข้าวแห้งเนาะอยากกินข้าวแห้งจนว่ากระโตสั่นเนาะกระโตสั่นยังงอกๆอยู่อยากกินข้าวแห้ง อืม บ่อยากเว้าฝีมือล้ำเลิศ อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดติดตามเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดหยังให้ด้วยเนาะ กดแล้วแล้วแล้วก็คอมเมนต์ได้เด้อเดี๋ยวสิตามไปแต่ละบ้าน อย่าลืมอันเดียวนี่แหละกดไลค์กดซับให้แน่กดแล้วแล้วก็คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวสิตามไปทุกบ้านเลย <laughs> หากินเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกมื้อนี้ก็ตก อันตกให้เศร้า ยังยังตกอยู่ไดนี่แต่ว่าอากาศพัดร้อน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ รักษาสุขภาพเด้อแต่ละคนเด้อ บุดละ บุดละฝนตกบุดละพาแดดเนาะช่วงนี้เนาะ เอากิน อืมแซ่บ อืม อืม มีแฮงขึ้นมาเลยพี่น้อง มีแฮงขึ้นมาได้กินแล้วเนาะ ฝีมือยังแซ่บคือเก่า อืม ยังแต่ผัก อืม สมว่าหิวเนาะพี่น้อง กินเอากินเอา กินไวไปไวเด้อพี่น้องเด้อ กินไวเนาะช่วงนี้ กินไวไปไวเนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มากินอัน มากินน้อยนึง มากินทักทายพี่น้องน้อยนึงเนาะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.